อยากบอกให้ชัด ว่ารักเธอแค่ไหน
บอกผ่านทางกริยาท่าทาง เป็น action แบบว่าอาจจะแบบทำอะไรอยู่เหมือนกับบอกแบบว่า บอกอ้อมๆ
มีหลายแบบครับผม แบบไปเรื่อยๆก็ให้เขารู้เองกับ แบบว่าเดินไปบอกเลยว่า ขอส่งใบสมัครได้ไหม
ไม่บอกอ่ะ <laughs> อายคือแล้วเราเป็นผู้หญิงแล้วเราไปบอกเขาแบบเธอเราชอบเธอซื้อของให้มันก็แบบ เขินอ่ะไม่บอกดีกว่าอยู่ใกล้ๆเขาก็มีความสุขแล้วเป็นนางเอกอ่ะนางเอก
เอากระดาษเขียนกระดาษใส่ใต้โต๊ะแอบเขียนแล้ว ปลอมลายมือคนอื่นเขาจะไม่รู้ว่าเป็นเรา
ตะโกนตะโกนไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> จริงๆเราต้องตะโกนเฮ้ยเธอชอบ เพราะว่าสมัยนี้ผู้ชายเหลือน้อย
ผ่านเพื่อนผ่านคนอื่นบอกเองไม่กล้าหรอกแล้วไม่ค่อยได้แอบชอบใครด้วยก็ถ้าชอบจริงๆนะบอกผ่านคนอื่น
วิธีการที่จะบอกความคนรักของเราเนี่ยไม่ยากฮะใช้หายใจลดเอาเขามาใกล้ๆแล้วก็หายใจใส่เข้าไปแค่นั้นนะถ้าไม่รู้สึกหรือไม่ขนลุกอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
อยากบอกให้ชัด ว่ารักเธอแค่ไหน ว่ารักเธอมากมายเท่าไร แต่ก็ไม่รู้เธอคิดยังไงหากเธอไม่รัก และฉันจะเสียใจแค่ไหน จะให้ทำใจยังไง ต้องหนีไปไกลแค่ไหนถึงจะทนได้